แล้วข้อสรุปที่เอ่อชัดที่สุด ทรงพลังที่สุด น่าจะอยู่ในกาลาเทียบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะ
กาลาเทีย สามจุดยี่สิบเก้า ว่ายังไงนะครับ
เปาโลสรุปหลังจากอธิบายว่าทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ท่านบอกว่า และถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม และเป็นทายาทตามพระสัญญา
พงศ์พันธุ์ของอับราฮัม
ใช่ค่ะ นี่คือนิยามใหม่ที่สมบูรณ์แบบเลย พงศ์พันธุ์แท้ของอับราฮัม คือทุกคนที่อยู่ในพระคริสต์ไม่ว่าจะเป็นยิวหรือต่างชาติก็ตาม ความเชื่อในพระคริสต์คือตัวกำหนด ไม่ใช่สายเลือดอีกต่อไปแล้ว
ฟังดูแล้วบทความกำลังนำเสนอภาพรวมว่า แนวคิดคริสเตียนไซออนิสต์ที่เน้นชนชาติอิสราเอลทางเชื้อชาติเนี่ยแม้จะดูเหมือนยึดพระคัมภีร์ตามตัวอักษรมากๆ แต่จริงๆ แล้วก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างใหม่ในประวัติศาสตร์ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเออความสอดคล้องในการตีความเมื่อเทียบกับสิ่งที่พันธสัญญาใหม่เน้นย้ำอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ นั่นคือข้อสรุปหลักของบทความนี้เลยค่ะ พอเรากลับไปพิจารณาคำสอนของพระเยซู และอัครทูตในพันธสัญญาใหม่อย่างจริงจังเนี่ย ดูเหมือนว่านิยามของชนชาติแท้ของพระเจ้า หรือ the true Israel หรือพงศ์พันธุ์แท้ของอับราฮัมเนี่ย มันได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ได้ถูกกำหนดโดยสายเลือด สัญชาติ หรือการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่ถูกนิยามใหม่โดยความสัมพันธ์กับพระคริสต์ค่ะ นั่นก็คือความเชื่อและการเป็นส่วนหนึ่งของพระกายของพระองค์
เพราะฉะนั้นข้อสรุปสุดท้ายของบทความนี้ก็คือ ชนชาติแท้ของพระเจ้าในมุมมองที่อิงกับพันธสัญญาใหม่ ก็คือ
ก็คือคริสตจักรค่ะ ชุมชนสากลของผู้เชื่อ ที่ประกอบด้วยทั้งชาวยิวและคนต่างชาติ ที่ได้บังเกิดใหม่ ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่จิตใจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสต์ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งโดยเฉพาะค่ะ
อืม ชัดเจนครับ